คุณหมอเซียว คุณหมอเซียวคะ หืม มีอะไรเหรอ มีคนไข้ใหม่มางั้นเหรอ เปล่าค่ะ <laughs> คือว่ามีคนฝากของมาให้คุณนะคะ แทนแทนแทน มันคือช่อสตรอเบอรี่ค่ะ อือหือยังมีการนี่อีกด้วยนะคะ ชื่อซื่ออ่างส่งมาเหรอเนี่ย เป็นค่าตอบแทนสำหรับอาหารค่ำเมื่อวานนะ แล้วก็ไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยล่ะ จือซื่ออัง ในตอนที่ฉันเพิ่งเข้าบริษัทก็รู้แล้วว่าเขากำลังรอฉันอยู่ หลังจากเขารับโทรศัพท์ก็กลับแล้ว น่าจะมีเรื่องด่วนอะไรสักอย่างสินะ คุณหมอเซียวคะ พ่อหนุ่มคนนั้นหล่อใช้เล่นเลยนะคะ เขากำลังตามจีบคุณหมออยู่ใช่ไหม เขาแค่เพื่อนสมัยเรียนนะ เมื่อวานฉันบังเอิญเจอกับเขา ก็เลยเลี้ยงข้าวเขาไปมื้อนึงนะ เธอน่ะ ฉันว่าเอาเวลาเนี้ยไปทุ่มเทกับคุณหมอส่งไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> โอ้ คุณหมอเซียวนี่ก็ ส่วนอันนี้ฉันให้นะ แบ่งให้คนอื่นๆกินด้วยล่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอเซียว อัลโหลซูเอ๋อ ได้รับช่อสตรอเบอรี่หรือยังล่ะ โทษทีนะพอดีฉันงานยุ่งก็เลยจำเป็นต้องฝากเพื่อนร่วมงานตัวไว้นะ ได้รับแล้วล่ะ ขอบใจนะ นายเนี่ยเกรงใจฉันเกินไปแล้วนะ ถึงขั้นลงทุนซื้อของขวัญให้ฉันเป็นพิเศษเลยเหรอ เกล็ก ไม่ใช่ของขวัญพิเศษอะไรหรอกนะ พอดีว่าเมื่อเช้าฉันผ่านร้านขายผลไม้ เห็นว่ามันดูสดดี ก็เลยแวะซื้อมาฝากเธอนะ เธอชอบมันไหม ชอบมากเลยล่ะ ขอบใจนะ ครั้งหน้าไม่ต้องลงทุนขนาดนี้ก็ได้ ฉันเกรงใจนะ ฉันยังมีงานที่ต้องทำอีก งั้นแค่นี้ก่อนนะ อืม โอเค บาย คุณชายครับ ของทั้งหมดของนายหญิงอยู่ในนี้แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน คุณแม่ แจ้งกลุ่มเอฟไปว่าไม่ต้องไปขัดขวางคนของปัวชิงอังแล้ว ปล่อยให้พวกมันตรวจสอบไป ครับ แล้วก็ปล่อยข่าวที่ไม่สำคัญออกไปนะ ถ้าพวกเขาหาข้อมูลอะไรไม่เจอเลย ปัวชิงอังก็จะต้องยิ่งสงสัยมากขึ้นแน่ๆ พี่ชายของฉันนะ เขาไม่ได้โง่หรอกนะ ปัก หัวหน้าครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับจือซื่ออังครับ ขอฉันดูหน่อยสิ หืม เขานี่เอง ฉันจำได้ว่าเขามักจะวนเวียนอยู่รอบตัวซูเอ๋อและรู้สึกเหมือนเขาจะไม่ชอบหน้าฉันด้วยนะ เพิ่งกลับมาจากประเทศวายเป็นเจ้าของบริษัทยาที่ชื่อว่าบริษัทอัลเลอร์ มีแค่เนี้ย <laughs> ฟิว แต่ด้านความรักฉันกับซูเอ๋อก็เคยแต่งงานกันมาแล้ว ฉันชนะเว้ย ส่วนด้านการเงินฉันก็เหนือกว่าเขาเป็นหลายร้อยเท่า <laughs> ปึก คนอย่างเขาเนี่ยนะคิดที่จะมาแย่งคนรักของฉัน จางซงสามวันต่อจากนี้ฉันอยากให้บริษัทเขาหายสาบสูญไปจากโลกนี้ซะ ฉันจะทำให้เขาได้รู้ว่า คนที่กล้าเสนอหน้ามาแย่งคนรักของฉันมันต้องเจอกับอะไรบ้าง ฉันว่าตอนนี้เราควรที่จะเน้นไปที่การเปรียบเทียบกรุ๊ปเลือด อาร์ เอส กับกรุ๊ปเลือดอื่นก่อนจะดีกว่า ไม่ได้ครับต่อให้เราได้ผลสรุปมาแล้วมันก็เป็นแค่การรักษาที่ปลายเหตุเราจำต้องหาสาเหตุของโรคก่อนนะครับ ผมเห็นด้วยว่าเราควรเน้นหาสาเหตุของโรคก่อนก่อนอื่นแบ่งกันไปวิจัยก่อนนะครับแล้วค่อยเอาผลสรุปมาเปรียบเทียบกัน ศาสตราจารย์เซียว สวัสดีค่ะศาสตราจารย์ทุกท่านพอดีว่าหนูมาติดต่อศาสตราจารย์เซียวเรื่องฝังเข็มนะคะ โทษทีนะพอดีว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ไว้ครั้งหน้าได้ไหม <laughs> ได้ค่ะจะเจอกันตอนไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าต่อให้ยุ่งแค่ไหนก็อย่าลืมทานข้าวนะคะนี่คือข้าวกล่องที่หนูตั้งใจทำมาเพื่อศาสตราจารย์เซียวเลยนะลองชิมดูหน่อยไหมคะ ไม่เป็นไรขอบใจนะ เอ๊ะ ลองชิมดูหน่อยนะคะสักคำก็ยังดีนะนะนะ มาส่งข้าวให้ยูหานแถมยังเป็นข้าวกล่องที่ทำเองอีกด้วยเหรอเนี่ยแม่สาวคนเนี้ยคงสนใจยูหานอยู่สินะ ในบอกก็ไม่มีผู้หญิงไม่ชอบไงทำไมตอนนี้ถึงมีสาวมาตามติดอยู่ล่ะ <laughs> ตอนนี้ฉันยังไม่หิวนะฉันเพิ่งกินอิ่มนะ ฮะทำไมถึงเป็นผู้ชายที่ไม่อ่อนโยนเราซะเลยเนี่ยฉันไม่แปลกใจเลยที่เขาจะโสดมาถึงทุกวันนี้ <coughs> ฉันว่าฉันยื่นมือเข้าไปช่วยน้องชายสุดปลื้มของฉันหน่อยจะดีกว่า เอ๊ะพี่มาแล้วเหรอครับทีมผู้เชี่ยวชาญกำลังรอพี่อยู่ข้างในพอดีเลยเอ๊ะ ยูหานคนเขาอุตส่าห์ทำมาให้ทำไมนายถึงปฏิเสธได้ลงคอละเนี่ย เอ๊ะเธอคือคนที่แวะมาเอายาที่บ้านฉันวันนั้นใช่ไหม เดี๋ยวนะฉันจำได้แล้วว่าเธอเป็นใครเธอคือหยงหลิงเอ๋อนี่ ฉันคือหลินซินซินไงเธอจำฉันได้ไหม สีหน้าเธอตอนเนี้ยดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยแฮะ ฉันจำได้ว่าเธอเข้าวงการบันเทิงก็เพื่อหาเงินให้น้องชายที่กำลังป่วยอยู่ แถมเธอยังไปเซ็นสัญญากับบริษัทที่เอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก ตอนนี้สัญญานั้นน่ะถูกยกเลิกหรือยัง น้องชายเธอสุขภาพดีขึ้นบ้างไหม เออหลินซินซินเหรอ ทำไมหล่อนยังมีชีวิตอยู่ล่ะ แถมหล่อนเป็นพี่ของศาสตราจารย์เซียวอีกด้วย เธอแค่เอาสิ่งนี้ให้หล่อนกิน ฉันไม่เพียงแต่ช่วยเธอยกเลิกสัญญากับบริษัท ยังสามารถให้เงินเธอเพิ่มอีกสิบล้าน เธอกับน้องชายเธอจะได้มีชีวิตที่สุขสบายขึ้น ยังไงก็ลองคิดดูดีๆนะจ๊ะ ในตอนนั้นเซี่ยวม่งเจียวตามหาฉันเพื่อที่จะให้ช่วยงานเธอเรื่องการให้หลินซินซินกินหน่อสายสาบันเข้าไปในตัว ถ้าเกิดเธอตอบตกลงชีวิตเธอก็จะสุขสบายขึ้นกว่าเดิมแน่นอน แก้วสิ่งนี้เข้าไปในข้าวต้ม เออก็เซี่ยวม่งเจียวรับประกันกับฉันแต่แรกแล้วนี่ว่าหลินซินซินจะต้องตายอย่างแน่นอนนะ แต่แต่แต่ตอนนี้ทำไมหล่อนยังสามารถยืนอยู่ตรงหน้าฉันได้อีกล่ะ ไม่ได้การละฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ หลินซินซินเป็นชื่อที่ฉันใช้ในวงการบันเทิงน่ะ ที่จริงฉันชื่อว่าเซียวซูเอ๋อน่ะ เออเออเธอเป็นอะไรเหรอรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย เออยงลิงเอ๋อเอ๊ยยงลิงเอ๋อ เออฉัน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 ไม่เป็นอะไร เออโทษทีนะ คือว่าฉันเพิ่งนึกออกว่าวันนี้มีเรื่องเดี๋ยวต้องทำนะขอตัวกลับก่อนนะ เออเดี๋ยวสิ แปลกแฮะทำไมเธอต้องทำหน้าตกใจเมื่อเจอฉันด้วยนะ ยูหานน้องสนิทกับยงลิงเอ๋อเหรอ เอ้ยไม่ครับ เธอเป็นแค่นักศึกษาในมหาลัยผมนะ เธอมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำผมก็เลยช่วยฝังเข็มให้เธอก็เท่านั้น นี่นายคิดอะไรกับเธอหรือเปล่านะ เอ้ยไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละครับพี่ พี่ช่วยอย่ามาจับคู่ให้ผมมั่วๆแบบนี้จะได้มา เออเอาละเอาละไม่แกล้งนายแล้วก็ได้ เรามาคุยเรื่องการวิจัยโรคกันดีกว่านะ ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ นี่คือคุณหมอเซียวซูเอ๋อและเธอก็เป็นพี่สาวของผมเช่นกัน ผมได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้วในที่สุดก็พบกันสักทีนะครับ นักเรียนของผมที่ชื่อสงเฉิงที่อยู่โรงพยาบาลเดียวกับคุณก็พูดถึงคุณอยู่บ่อยๆว่าวิธีการรักษาของคุณนั้นน่าทึ่งมากๆชมเกินไปแล้วล่ะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่ครับนี่คือผลการวิจัยและการคาดเดาบางส่วนของเราที่เกี่ยวกับโรคความเจ็บปวด นอกจากนี้ยังมีรายงานจากเคสโรงพยาบาลต่างๆด้วย ฉันขอดูแป๊บนะ ผู้ป่วยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ผู้ป่วยที่ฉันเจอก็มีอายุเฉลี่ยเท่านี้เหมือนกัน อืม ตามหลักแล้วกลุ่มคนอายุเท่านี้นับเป็นกลุ่มคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และคนวัยนี้มีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งที่สุด ควรจะป่วยยากที่สุดสิ แต่ทำไมพวกเขาถึงป่วยเป็นโรคนี้กันได้นะ มันแปลกจริงๆครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถทำการวิจัยขั้นตอนต่อไปได้ ตอนนี้สมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยจำนวนมากเชื่อโรงพยาบาลไร้ความสามารถในการรักษาโรคนี้ พวกเขาก็เลยปฏิเสธที่รับการรักษา จึงไม่มีผู้ป่วยให้ความร่วมมือกับเราเลยครับ อืม ฉันรู้จักผู้ป่วยอยู่รายหนึ่งนะ เขาชื่อคุณหลี ภรรยาของเขาดูแลเขาเป็นอย่างดี พวกเขาสามีภรรยาดูเป็นคนใจดี คุยง่าย บางทีพวกเขาอาจจะใช้ความร่วมมือกับเราก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะลองติดต่อพวกเขาให้นะ ครับ ที่ พวกเขาตอบตกลงแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยครับ พวกเขามีข้อแม้ว่าฉันต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดนะ แต่ว่าใกล้เวลาไปรับตัวเล็กแล้ว พี่ครับ พี่ครับ พี่ลืมคนคนนั้นไปแล้วเหรอครับ คนคนนั้น ก็พ่อของเจ้าตัวเล็กไง ตัวเล็กเป็นลูกชายของเขา เขาก็ควรรับผิดชอบในฐานะที่เขาเป็นพ่อเด็กไม่ใช่เหรอครับ อืม เยี่ยมมากโน้ตตรงนี้ต้องเล่นกันอย่างต่อเนื่องนะดื้อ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  วืด เอ๊ะซูเอ๋อ <laughs> ในที่สุดเธอก็เป็นฝ่ายตัวของผมสักที อัลโหลซูเอ๋อ มีเรื่องอะไรเหรอ ใจเย็นนิ่งเข้าไว้ห้ามมีพิรุธเด็ดขาด โทษทีนะ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะรบกวนคุณนิดหน่อยนะ ไม่รบกวนไม่รบกวนเลยครับ ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนี่นะ ว่ามาเลยครับ ช่วงนี้ฉันต้องทำการวิจัยเรื่องโรคความเจ็บปวดประหลาดของคนไข้นะ ฉันเลยยุ่งมากก็เลยอยากรบกวนให้คุณช่วยดูแลตัวเล็กแทนฉันหน่อยจะได้ไหม เธอกำลังขอความช่วยเหลือจากผม เธอกำลังพึ่งพาผม เธอกำลังพึ่งพาผมอยู่ ได้สิ เดี๋ยวผมรับเขาไปอยู่บ้านก่อนรอให้คุณว่างแล้วค่อยติดต่อผมมาอีกทีนะครับ แต่ว่า คุณก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ เออเออ ไม่อย่างนั้นผมคงเป็นห่วงคุณแย่เลย